มา ถ้าหากเรามาต่างคนต่างรอถามเมื่อไหร่จะซ้อมเราก็ไม่ได้ซ้อมเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ซ้อมก่อนได้เลย ซ้อมล่วงหน้าคุยล่วงหน้าได้เลย ส่วนเพื่อนที่มาก็ค่อยมาเสริมแล้วก็มาเติมเอานะคะโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอา flip chart มาให้วาดก่อน วาดแผนก่อนว่าเอา flip chart เนี่ย
แบบใดละบัดแบบใดละบัด <coughs> ถ่ายคลิปก่อนนะ เอกเธอชี้รถอย่างมา
ขี่รถ
ชี้รถเธอ
คลายหนาวคักคักเขาก็สิเห็นสิว
อะไร
อ้าย
ไม่ยังแม่ไม่ยัง
ชี้รถอย่างมา มากับใคร
ขี่รถยนต์มาครับ
เอ้ยปัด
มาคนเดียว
ปัดพ่อยี่แหลมว่าตอบน้องแก้มเมื่อคืนเลย อยู่คณะไหนคะ
อีสานนครศรีครับ
โอ้ อยู่ไหนคะ
อยู่อีสานนครศรีครับ
อันพุ่นก็คือกันมันบอก
เอาคือบ่ถามมา
เป็นเป็นแดนเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นแดนป๊าดเบิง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 อีสานนครศรีเบิงแดนอวยไปหาเจ้าของลำเพลินจู
โอ้ยนี่
สู่อีสานนครศรีบ่ได้เลย สักคน
ให้โอกาสผมแต่
เอ้ยอันนี้นาดิบดิบนี่
นี่นะดิบๆจะตีนี่จะสีดิบๆ
เบิ ง
เด็บดิบเพิ่งเลิกงาน
หน้าดิบดิบนี่ เขาสวยนี่ สวยแบบมาตรฐานนี่
อันนี้ก็สวยนี่ นี่ นี่เป็นอะไร
นี่เขาสวยนี่
ไหน
นี่เขาสวยนี่
อาจจะจะเขาเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
ได้เขาว่า
อ่ะเล็กหน่อย
บ้านเสือเราจะรับ
ว่ากลางแผน
เพราะว่าเถอะ
มือตึ๊บมือตึ๊บครูบามาหัน
ฮะ
ครูมาครูบามาหันมืด
เออ
เอาให้เด็กทำไรนอ
ให้เด็กๆทำ
ครับจรวด
มานะ ให้เด็กๆลองวางแผนกันเหมือนที่ครูออมบอกเนาะว่า
อ๋อ
เราจะคุยกันเรื่อง blocking blocking คือให้วาดแผนผังของเวทีออกมาแล้วกันคุยกันเรื่องตำแหน่งยืน
มันแล้วเวทีเขาปิดอะไรครับ
เวทีเขาเป็นเป็นแบบนี้ก่อนเป็นบุ้งหูเราต้องถาม
เดี๋ยว
มูอีสานข้อศิลป์
เป็นแต่ยาวสามชั้น
เออถามมูอีสานข้อศิลป์เขาวางแผนก่อน
ได้ ได้ได้ขึ้นเวทีบ่สันรอบน่ะ
เข้าไปเรา
เอาแสดงว่าไม่ได้ขึ้นไปไปรับอยู่เทิงเวทีของอีสานนคร
แมนเขาคือเวลาที่เวทีเป็นบอลเราเขากับมีชุด้การแสดงของเขาที่เขาเคยเห็นนะครับ
โอ
โอ
จำได้บอ้
มีเหตุผลมีเหตุผล
เออ
เอ้ามีเหตุผลยังไงเนาะเรื่องจริงเนาะ
เรื่องจริงเรื่องจริงไม่ได้บอกเล่น
เออ เอาไปว่าได้ขึ้นบนเวทีเลย โอ้ มาตรฐานแท้ว่ะ
แน่นอนแน่นอนนี่เนาะยอด
เออ บ่าวตองให้ได้ง่ายวงไว้เท่าวะ
ง่ายวงอะ
คุยกันเบิ่งพี่ก็บ่ชัวร์ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะมืองานเพราะว่าพี่เป็นพิธีกร
อืม
หนูก็เป็นตัวตลกนะ
ไม่ตลก
เราไม่ตลก
เราวันนั้นเราเป็นเราเป็นคนเด่นมากเพราะว่าทุกคนเป็นผู้จบการศึกษา
กล้องแตกเลยค่ะ
ผมเป็นคนบ่อยเงินผมแบกกากเอาอย่างเดียวนะมือนั้นนะ
กล้องแตก
แม่นบ่
แม่นผมบ่ได้มีหยังเจอกับของเลยผมแบก
เธอเรียนจบยังน่ะ
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบ
จบแล้วจบแล้ว
อ้าวจบแล้วก็ได้มาอีก
เก้าบาท ถ้าจองออนไลน์หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ก็จบปีนี้เลย ก็รอรับ
โอ้จบปีนี้ โอ้
ใช่ครับ
คุณรับนะคุณรับรางวัล
ยังยังทันได้สอบหลักสูตรแต่แต่ว่าจะจบปีนี้
คุณรับรางวัลไอโฟน7 Pro Max
ใช่ ครับนี่ก็กำลังจะมารับวุฒินี่แหละ
โอ้ เอกล่ะจบปีไหน
ขอบคุณน้องใจต้องซื้อบัตร
จบหลายๆปีอะจ้า
ขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณเลย
พูดเจ้าของช่อง
อันนี้พี่
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่นน่ะ
สิบเจ็ด
เบิ่งท่านั่งหน้ากะบานบาน
น้องปุ๊ก
เออ
อีสาน
อีสานนครศรีครับ
ไปก็เจออยู่ก็ไม่ได้มาหา
เมื่อยบ่กำลังเลิกงานบ่
ใช่
เห็นบอก
ผมมัน
เห็น
เอา
อันลงมาแต่โคราช
ก็เลยไป
บอก
ผมเหรอ
หาพี่หลิวพี่หลิว
นี่หนูไม่ได้มาค่ะเพราะคือหนูไป
บอก เอาลงในโคราชพี่คุยอยู่เมื่อยง่วงเนาะ
โชว์อยู่งาน
เอกก็เพิ่งเลิกงานบ่
ตื่นแต่แปดโมง
อันนี้คืออะไรนะพี่อันนี้คืออะไร
อืม
มาแม่มาแม่มาแม่
อันนี้คือเราจะมาวางแผนกันว่าโชว์ใช่
blocking
โชว์เราเราจะทำโชว์แบบไหน เราเอาโชว์เดิมที่เราเคยเป็นวิทยานิพนธ์เอ้ย
นี่
ใช่นิพนธ์หมอลำ
นี่
ไม่อันนี้คือแผ่นนี้ให้ทำอะไรคะ
ไหม เราเราก็
รวมทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ลองอันดับแรกคือลองเซตดูก่อนว่า เราจะเอาเนื้อเรื่องประมาณไหนจำได้ไหมเหมือนที่เราทำละคร
อ่า
เราวางเรื่องกันก่อน เราจะเอาเรื่องเรื่องเดิมไหมถ้าเอาเรื่องเดิมก็เอาเรื่องเดิมมาเขียน
แล้วนี่ทำให้ไหมครับ
เอาเรื่องไม่เอาเรื่องไม่
อ่าลองลองลองว่ากันเบิ่งลองว่ากันเบิ่งแต่ว่ารอบนี้เขาเฮ็ดรวมกันเบิดเด้ทุกคนแหมทุกคนเฮ็ดรวมกันเบิดเพราะว่ารอบที่แล้วมันแบ่งกลุ่ม
พอจะได้เข้าเห็น
แต่ว่าโชว์เป็นกลุ่มใช่ไหม
ใช่ครับโชว์ไปโชว์เป็นรวมเลย ก็คือจะรวมก็ได้เลย
ก็คือเป็น
ก็ลองคุยกันดูว่าใครเข้าใครออกมีฉากอะไรบ้าง
ที่เขาที่เขาออกแบงค์มากเลย
ครับ
ที่เขาแบ่งมาเดี๋ยวที่เป็นฝ้าย
ที่เขาแบบมา
ที่เขาทำมาเป็นสำเร็จรูป
ที่เป็นสคริปต์
อ่าใช่ใช่ใช่เอามาเขียนก็ได้
แล้ว
มาเขียนแล้วก็วาง blocking วางตัวละคร กันดูว่าใครเข้าใครออกอะไรเงี้ย
แต่แต่บทอะไรเราเราก็มีบทแล้วแต่เราแค่แค่พูดให้เข้าใจ
ใช่
แล้วต้องทำเอง
กันเฉยๆ
ใช่เราเราต้องเราต้องทำให้เรากันเองเราเนี่ยเข้าใจ
ใช่ แมน
เออนั่นแหละเราก็ลองเขียนดูว่า
นี่เรากำลังทำวงใหม่กำลังกำลังกำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังแต่งโครงเรื่องมา
หนาวมาลูกเอ้ยหอนวะ
พูดเนี่ยมันมีแหละแต่แค่เขา
นี่ไง
หาแล้วมึงส่งกันเหรียญ
วงอีสานนครลำเพลิน
โอ้ย
เออลองลองคุยกันดู ก็คือไอ้วันนี้ก็คือเรามาทำแบบให้เราเข้าใจกันเองนี่แหละ ว่าท่าเต้นยังไงซ้อมยังไงเนาะแล้วก็
เต้นด้วย
เราจะได้เริ่มเริ่มซ้อม
เต้นคือ
กัน
เต้นคือแดนเซอร์
เต้น ร้องคือเก่าอะนะคือจังอ่านิพนธ์หมอลำเข้าอะ
เพลงอย่างเขา
อะขออนุญาตค่ะพี่อ่านพี่คะอ่านบนเวทีนี่คือเราเล่นดนตรีสดหรือว่าเปิดเพลง
ดนตรีสด
ที่โซนแหละ
สดแบบว่าค่ะ
โซนโซนต้องคุยกับอาจารย์ดนตรีคนนี้
นั่นเพิ่นก็ต้องไปแกะอีกก็เพลงนั้นเพลงใหม่กับ
ดนตรีสด ดนตรีสดถ้า
ก็เอาเพลงที่มันมีสคริปต์
บ่มีโน้ตอีก
ถ้าเป็นเพลงในสคริปต์นี้ก็บางลาครับ
อืม นั่นละนั่นละก็ต้องยังไง
ภาษาอีสานมีอยู่
อ่าต้องต้องต้อง
เพลงที่เขามีโน้ต
ต้องเป็นเพลงที่เป็นสคริปต์ไปแหละ
อะไรนะคะ
ไม่ก็จะไม่ได้รื้ออีกเหรอ
เพราะว่าเขาบ่มีเวลาสอบคือจังมือที่เขาสอบจบอะ เออตอนนั้นเขายังมีเวลา
วันเดียวจ
อันนั้นเรียกวันเดียวเลย อันนี้ก็วันเดียว
นี่คนเดียวก็น่าจะกิน
เออล่ะเรากันล่ะลองคุยกันเบิ่ง
ผู้ใดผู้ใดใหญ่ที่สุดที่นี่ผู้ใดอายุหลายที่สุด
นี่เด็กไม่ต้อง
ลีโอ
พี่
ยี่สิบเมื่อวาน
ลีโอ
พี่นั่นแหละพี่คิดเลย
มายี่สิบแล้วเหรอดูเด็กมาก
เอาฉันสิบแปดเอง
เบิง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 สิบหกกับยี่สิบอันนี้เท่ากว่าเขาวะ โอ้ยงึดหลาย
เนี่ยเนี่ยมูลี่ลูกสาวอีกแล้ว
เอาอีหลี
อันนี้ก็ยังมาแล้ว
มูลี่ลูกสาวอีกแล้ว
เอ้ยก็คือความจริงเนาะแม่ก็บ่ตัวเนาะแม่นบ่เออ
พี่เนมเราถอยที่สุดแล้วนะ
ลองว่า
นานแล้วเล็กหน่อยเด้อ
เอาตามสคริปต์พ่อนะครับ
เขาอายุสิบเจ็ดคือกัน
เบิ่งหน้าอายุสิบเจ็ดไปวางแผน
ไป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 
พุ่นพุ่นไปทางนั่งทางน้องแก้มก่อนเอ๊ะไม่ค่อยจะเห็นกล้อง กล้องไม่ค่อยจะเห็นหน้าเธอไปนั่งก่อนมันบ่แดด กล้องบ่เห็นเธอกล้องบ่เห็นเธอเข้าไป
โชว์วันนี้
โอ้แต่ปานนี้น่ะก็สุดตัวนี้แน่นั่นมันวนวางน่ะสุดยอดปานนี้น่ะ
ถ้าพ่อบอกก็เปิดแอร์ให้
เปิดเลยครับ
เปิดเลยไหมโอเคเอาเนาะ
เย็น
พี่พี่นักกูก่อนพี่หนาวเอาที่หมดแอร์มา
ทำงานเดียว
มีมอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อสุมกอมากินบ่ฮะ
ใน story
อยากกินสุมกอวะ
เออ
ตำหุ่งบ่
แม่น
เก่าเปิดกัน
บ้านบ่เจ้าก็เอิ้นตำบักหุ่งแต่บ้านบ่ฉันเอิ้นตำบักกอแม่
เอาแต่ไทยทางไทยผู้เหมือนตำบักกอไอ้นี่
แม่น
แมนแมนแมน
ไปค่ายไหนหน่อย
มันก็เหมือนตำบักหุ่งตำบักหุ่งก้อยบักหุ่ง
อืมโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุก ๆ ท่านที่เข้ามากดไลค์และรับชมคลิปของน้องแก้มด้วยจ้า เด็กๆกำลังเริ่มวางแผนแล้ว จะจะถ่ายคลิปให้อีกเบิ่งอีกเด้อจ้า